ครับ สวัสดีครับ นี่เราก็จะมาล้างตู้แอร์ กันนะ ล้างแบบง่ายๆฉบับด้วยรถ รถก็เป็นรถไททัน ปี ศูนย์หก นี่ครับ อันนี้ผมรื้อไว้แล้ว นี่ครับ ตู้แอร์ มันฝุ่นมันเข้าไปจับเยอะครับโศก โอเค แล้วผมรื้อตู้ออกมามันเพื่อ ล้างง่ายขึ้นเอาเพราะว่าตู้มันสกปรกก็เลยเอามาล้าง อุปกรณ์ผมในการล้างผมก็มีไม่ยากนะครับ ก็มีแค่ สั่งซื้อจาก Shopee โฟมล้างนะครับ แล้วก็ ขวดน้ำ อันนี้ผม DIY เอานะ โอเค มา เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เขย่าก่อนนะครับเขย่าก่อน ผมมันทำมือเดียวล้างไปด้วยมันก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ล้างง่ายๆไม่ต้องไปเสียเงินเยอะอ่ะ นี่ครับฉีดเลย เราก็ฉีดไป ครับ อ่าล้างตู้ครับ โอเค พอฉีดแล้วฟองมันก็จะเยอะอย่างเงี้ยครับ ทิ้งไว้สัก ประมาณสักพักหนึ่งครับสักสิบห้านาที โอเคครับ โอเคครับ พอทิ้งไว้ประมาณโอ้ผมทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีฟองมันก็หายหมดแล้ว นะครับ มันก็ไหลลงมาเนี่ยครับมันก็ข้างล่าง ครับเดี๋ยวผมจะประกอบตู้ก่อนเนาะ หลังที่เราใส่ตู้หมดแล้ว เราหลังจากที่เราใส่ตู้เสร็จแล้วนะ เรายึดน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ ตรงตัวนี้หนึ่งตัว ตรง ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ เห็นไหม แล้วก็มีข้างใน หนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะส่องมันมืด เห็นไหมครับ โอเค อ่า โอเค ตัวข้างในหนึ่งตัวนะครับ ทั้งหมดสามตัว พอเราใส่ตู้ยึดเสร็จแล้วปุ๊บ อ่า คราวนี้เราจะได้ใช้ขวดน้ำที่เรา DIY ขึ้นแล้ว ผมเอาขวดน้ำครับ ยัดไปในรู มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ยัดเข้าไป สายที่เรา โอเค เห็นไหม เห็นไหมครับ โอเค หลังจากนั้น เราจะไปเปิดกุญแจ ที่สวิตช์ออนไว้นะครับ ดูนะ พอเราเปิดกุญแจที่สวิตช์ออนแล้ว เราก็ ทำการเปิดพัดลม ตอนนี้เราก็เทน้ำ นะครับ เพื่อที่ให้พัดลมมันเป่าน้ำไปล้างตู้อีกทีนึงนะครับ ครับ น้ำมันก็เริ่มไหล น้ำมันก็หยด เป่าน้ำให้มันไปล้างครับ ไปล้างตู้แอร์ ครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จ เสร็จสิ้นแล้วก็ประกอบใส่ ใส่เข้าที่เดิมได้แล้วครับ การล้างตู้แอร์แบบ DIY ฉบับบ้านๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะ โอเคครับ ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ